พี่ออสอะไรนะพี่
ออสจิตอาสาครับผม
หลังจากอยู่กับพี่ออสจิตอาสาแล้วพี่ยังไงต่อยังอยู่กรุงเทพไหมหรือว่าเริ่มจะกลับมาภาคใต้ละ
อยู่ครับอยู่ขึ้นไปทำบุญประมาณ 3-4 ครั้งไปบริจาคให้ชาวเขาชาวมง
อ่า
อะไรครับแล้วก็เห็นประสบการณ์ก็เห็นอีกเยอะเห็นมันสร้างเงาให้เห็นความดีแล้วก็มีอะไรแปลกๆที่ว่าเราไม่เคยคิดมันก็กลับมาคิดเฮ้ยทำไมคนเรา อยู่ปัจจุบันหลงตัวเองว่าเนี่ยแกไม่เคยดูถูกคนอื่นแต่ไม่มองตัวเองว่าเฮ้ยเราก็ยังต่ำอยู่นะแกบางคนเขามีมากกว่าเราแกไม่เคยโอ้อวดก็ไม่เคยยังไงอะ
อืม
ไม่เคยว่าคนอื่นแต่เรายังไม่มีเราไปว่าคนอื่นไปดูถูกคนอื่นแล้วเลยอันนั้นก็เลยตั้งสัจจะว่าพยายามทำความดีให้มากที่สุดและพยายามไม่ดูถูกคนอื่นไม่ว่าคนอื่นไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ จะช่วยเหลือสังคมให้มากที่สุดเราเกิดที่ประเทศไทยแล้วก็เราจะพัฒนาประเทศไทยแล้วก็จะตายที่ประเทศไทยครับ
ก็เริ่มเห็นสัจธรรมของชีวิตมากขึ้นแล้วพี่กลับไปอยู่ใต้เมื่อไหร่อะพี่
ปี55ครับ ปี55นะผมเป็นโรคไตครับก็มาฟอกไต แล้วก็ไม่มีใครขับไม่มีใครช่วยขับรถให้แกเพราะแกขับไม่ได้
ครับ
ผมก็เลยอาสามากลับ ไอ้พัทลุงหาดใหญ่พัทลุงหาดใหญ่อย่างเงี้ยครับกลับไปฟอกไตอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้ง3 ครั้ง
อืม
ครั้งละ4 ชั่วโมง แล้วก็ผมก็ไปโรงพยาบาลบ่อยๆขึ้นแล้วก็เห็นภาพว่า คนเราจะรวยจะจน บางครั้งมันไม่สำคัญเลยกับการที่ว่า เราได้แบ่งปันช่วยเหลือสังคม
ครับ
จะมีน้อยมีมากแต่ก็เราได้แบ่งปันช่วยเหลือสังคมทำยังไงให้มีค่าในสังคมผมเลยถามตัวเองว่าเกิดมาทำไม แล้วตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเกิดมาทำไมเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ช่วยเหลือสังคมให้มากที่สุด นั่นแหละผมคิดอย่างนี้ครับ
ตอนนั้นที่ได้กลับไปที่ใต้ก็เพราะว่าน้าต้องฟอกไตก็ขับรถให้จากหาดใหญ่
ครับ
มาฟอกไตที่ปทุมธานี
ไม่ใช่พัทลุงจังหวัดพัทลุงไปหาดใหญ่ครับ
อ๋อจากพัทลุงไปฟอกไตที่โรงพยาบาลหาดใหญ่เหรอพี่
ครับผมเพราะมันหายากครับพวกไทย
พัทลุง มาฟอกไต ก็ เดือนละครั้งมั้ง
ไออาทิตย์ละ3 ครั้งครับผม
อาทิตย์ละ3 ครั้งเลยเหรอพี่
ครับผม
ก็มาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่จากพัทลุงมา นั่นคือ เริ่มจากปี
หาดใหญ่
2555 ที่กลับไป ขับรถให้น้า
ครับประมาณ ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอได้กลับพัทลุงอยู่อำเภออะไรนะพี่
ครับผม อำเภอบางแก้วครับผม
พี่ทำค่ายมวยเลยไหมปี55
เริ่มผมก็ปรึกษาเกครับเกก็บอกว่าเอ้ามึงชอบก็ทำดูเพราะผมไม่มีตังค์ครับ
อ๋อน้าออกตังค์ให้
ก็แกบอกเดี๋ยวแกช่วยเงี้ยข้าวสารเพราะผมจะพานักมวยมาอยู่บ้านอยู่อะไรนะครับ
อืม อ่า ตอนนั้นนักมวยไปอยู่บ้านใครแล้วพี่อยู่บ้านใครพี่
แล้วผมก็พูด บ้านผมมีบ้านพ่อบ้านแม่บ้านน้าก็ ให้นักมวยอยู่บ้านน้าแล้วผมอยู่บ้านแม่ครับ
ก็ในละแวกเดียวกันที่บางแก้วอะนะ
มันติด ครับผมถูกต้องครับ
อ่า ระหว่างจิตอาสา แน่นอนพอกลับไปแล้วเนี่ยพี่ก็ยังมีจิตวิญญาณของความเป็นจิตอาสาอยู่ เป็นจิตอาสาก่อนหรือว่าทำค่ายมวยก่อน
ครับ
ที่บางแก้วอ่ะ
เป็นจิตอาสาก่อนครับ
อ่าพอกลับไปก็ หน้าที่หลักๆคือทาน้ำฟอกไต
ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วหน้าที่รองมาคือเป็นจิตอาสาพี่กลับไปเป็นจิตอาสาที่บางแก้วพี่ไปทำที่ไหนแล้วทำอะไรบ้างครับ
ก็บางครั้งผมขี่รถผ่านขี่รถกระบะผ่านไปเห็นหมาตายผมก็เอาหมาขึ้นรถแล้วก็ห่อผ้าขาวไอ้ขุดหลุมให้ครับบางทีหมาแมวอย่างเงี้ยครับ บางทีก็ ถ้าจำเป็นก็ ผมจะไว้ข้างข้าง ให้ อย่าให้รถ เหยียบไปเหยียบมา
อืม
ครับแล้วก็ จะสอนให้เด็ก เก็บขยะข้างถนน แล้วก็ให้ไปกวาดขยะวัดไปล้างจานมีงานประจำปีกฐินอะไรนะครับก็ไปช่วยเหลือสังคมที่วัด ตอนนี้เจ้าอาวาส กับผมซีปึ๊กนะครับ
แสดงว่าพี่ก็ทำความดีทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
แล้วก็ไปยกโลงศพไปอันไหนก็ยกช่วยยกโลงศพช่วยอะไรประมาณนี้ครับผม
อ่าพี่ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
ใช่ครับใช่ ครับผม
ทำความดีทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ แล้วทีนี้พอกลับไปอยู่บ้านได้กี่ปีถึงทำค่ายมวยขึ้นมานะครับ
ใช่ครับใช่
กลับไปอยู่ที่บางแก้วได้หลายเดือนไหมกว่าทำค่ายมวยขึ้นมา
ก็ ผม ก็ประมาณปรึกษาแกก็บอกว่าอยากทำอะไรก็ทำก็ประมาณ2-3 เดือนผมก็เลยทำเอาเด็กที่ว่า ไม่เกเรเด็กเด็กเนี้ยข้างๆบ้านมาก่อนครับประมาณ4-5 คน
อืม
แล้วก็ผมก็จดทะเบียน ประมาณปี57ครับจดทะเบียนค่ายมวยจิตอาสาบางแก้วประมาณปี57ครับ
ปี57ก็ กลับไปอยู่บ้านได้ประมาณ3-4 เดือนแล้วก็เอาเด็กแถวบ้านมาทำ ทำไมถึงใช้ชื่อค่ายมวยจิตอาสาบางแก้วอะครับเพราะมันตรงตัวอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่เอกถูก
เพราะมันตรงตัวของมันอยู่แล้ว
ต้องครับผมถูก ใช่ครับมันไม่ต้องอะไรมากมายครับ
อ่าอ้าวตอนนี้เป็นรูปธรรมละนะครับเป็นรูปธรรมละนักมวยในค่ายพี่ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันมีชื่ออะไรบ้างครับ
นะโมพุทโธ ธัมโมสังโฆแล้วก็ ศีลธรรมคุณธรรมเมตตากรุณา สาธุ แล้วก็สัจจะ เนี่ยประมาณเกี่ยวกับพระอย่างเดียวเลยครับ
อืม เกี่ยวกับความดีเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับพระอย่างเดียว
ครับผม
อือฮึอือฮึอือฮึก็เป็น ทำไมถึงตั้งชื่อออกแนวนี้หมด
เพราะว่า ผม ตอนนี้ก็มีกระแสที่ทางบ้านผมนะครับก็บอกชื่อมวยชื่อบ้าอะไรชื่อพระอย่างเดียวแล้วจะดังได้ใน แล้วก็มี พ่อผมมาถามผมผมบอกพ่อผมรู้อะไรดีครับแต่ผมก็ไม่พูดอะไรเยอะ แล้วก็ผมก็ให้เขาพิสูจน์นะครับตอนนี้ ทั้งอำเภอบางแก้วครับเขารู้แล้วว่าครับว่ามันของจริงครับ
อืม ก็พิสูจน์ได้แล้วว่า ที่มาที่ไปคือแบบนี้ นักมวยในค่ายตอนนี้มีประมาณกี่คนได้พี่10 คนได้ไหม
ครับ
ก็จะเอาเด็กแถวบ้านหมดเลย
ตอนนี้ ใช่ครับ
ก็จะเป็นเด็กแถวบ้าน
ตอนนี้เหลือประมาณ ครับ
ที่เคยมีเยอะสุดกี่คนพี่
มีเยอะสุดเกือบ20 คนนะครับพี่
อู้เกือบ20เลยเหรอพี่
ผู้ชายครับ ครับแต่ว่าไม่อยู่กับผมนะอยู่กับผมประมาณ4-5 คนแล้วก็อยู่ให้กลับบ้านกับชวน เขาจะบูมเลยเขาจะมาซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ ทดสอบวิชาเขาไปเรื่อยๆทดสอบไอ้คนไหนผ่านก็ผ่านไอ้ตรงไหนไม่ผ่านก็จะเลิกมวยเองเขาไปหาที่อื่นหาที่อื่นเฮ้ยซ้อมมวยเจ็บว่ะเฮ้ย
อืม อ่า
เหนื่อยนะ เฮ้ยอย่างเงี้ยเขาจะ ครับเพราะว่ามันทุกอย่างมันต้องพิสูจน์ครับพิสูจน์ตัวเอง
เคยมีแชมป์บ้างไหมพี่ ที่ทำมา
แชมป์ก็มีครับ พุทโธแชมป์ครับแชมป์ร้อยพุทโธแชมป์นิโรธแชมป์
พุทโธแชมป์อะไรพี่
แล้วก็ แชมป์เวทีมวยพอนิพนธ์พันธ์ ร้อยน่าจะเป็นประมาณ105 ปอนด์ครับน่าจะนะ
ประมาณ105 ปอนด์นะ อันนี้คือพุทโธนะพี่นะ
เอาขอโทษ ขอโทษพี่ประมาณ100
ครับ
ปอนด์100 ปอนด์100 ปอนด์ประมาณ 100ปอนด์
พุทโธเป็นแชมป์100 ปอนด์ของเวทีอะไรนะพี่
ประมาณ100 ปอนด์แล้วนิโรธ ปอนิพนธ์พันธ์
เป็นแชมป์ของเวทีปอนิพนธ์พันธ์ซึ่งอยู่ที่บางแก้ว พัทลุง
จังหวัดพัทลุงครับอยู่ในจังหวัด
อ๋ออยู่จังหวัดพัทลุงเหรอพี่
ครับผม
แล้วมีใครเป็นแชมป์อีกบ้างครับ
ครับผม นิโรธ105 ปอนด์พอนิพนธ์พันธ์เหมือนกันครับ
นิโรธก็105 ปอนด์เวทีเดียวกันนะเวทีนี้อยู่ในเป็นเวทีใหญ่เป็นเวทีประจำจังหวัดพัทลุงก็ว่าได้ไหม
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับใช่มีไอเป็นเวทีว่าเซียนมวยให้การยอมรับครับผม
อืม ครับผม